ค่ะสวัสดีค่ะเรามาต่อกันที่วันที่สี่สิงหาคมนะคะการบันทึกรายการนะคะ วันที่สี่สิงหานะคะได้รับใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบแจ้งหนี้จากบริษัทซัมซุงในการสั่งซื้อ แอล อี ดี ที วี สามเครื่องนะคะเครื่องละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน Blu-ray Player สี่เครื่องเครื่องละ แปดพัน โดยได้รับส่วนลดนะคะ แอล อี ดี ที วี เครื่องละ หนึ่งพัน แล้วก็ Blu-ray Player เครื่องละ สี่ร้อย นะคะส่วนลดตรงนี้นะคะจะเป็นส่วนลด การค้านะคะลดทันทีหน้าร้านนะคะเป็นส่วนลดการค้านะคะส่วนลดการค้าไม่ต้องบันทึกบัญชีนะคะเนาะ เรา ได้รับใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบแจ้งหนี้นะคะรายการนี้เป็นการซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อนะคะซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อนะคะเราก็จะเข้าไปที่ระบบ ซื้อ นะคะไปที่ระบบซื้อ ซื้อสินค้าและบริการ ซื้อสินค้าเลือก หนึ่งจุดสอง ซื้อเชื่อ สำนักงานใหญ่โอเคเลือกนะคะกด เอฟ สาม เพิ่มข้อมูลนะคะ กรณีที่ซื้อสินค้านะคะเราใส่เลขที่อ้างอิงนะคะเราใส่เลขที่อ้างอิงตัวนี้นะคะ ศูนย์ศูนย์สี่หนึ่ง นะคะศูนย์ศูนย์สี่หนึ่ง วันที่ ศูนย์สี่ศูนย์แปดหกศูนย์นะคะ ผู้ขาย ซัมซุง รหัสสินค้า แอล ที ดี ที วี จำนวน สามเครื่องเครื่องละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ส่วนลดเครื่องละ หนึ่งพัน นะคะ สามเครื่องก็จะเป็นเท่าไหร่คะ สามพัน นะคะ Blu-ray Player สี่เครื่อง เครื่องละ แปดพัน ได้รับส่วนลด เครื่องละ สี่ร้อย สี่เครื่อง สี่ร้อยก็เป็น หนึ่งพันหกร้อย รวมเบ็ดเสร็จนะคะได้ แปดหมื่นสี่พันสี่ร้อย นะคะภาษี ห้าพันเก้าร้อยแปด บาท รวมเป็น เก้าหมื่นสามร้อยแปด บาทนะคะกด เอฟ สิบ บันทึกนะคะ ก็จะเดบิตซื้อสินค้า ภาษีซื้อแล้วก็เครดิตเจ้าหนี้นะคะโดยจะไม่มีการบันทึกบัญชีส่วนลดนะคะเพราะว่าเป็นส่วนลดการค้านะคะจะไม่บันทึกบัญชีเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ พิมพ์ไหมตอบไม่พิมพ์นะคะเราสามารถที่จะเก็บข้อมูลเพิ่มได้อีกนะคะเนาะเดี๋ยวให้นักเรียนไปลองทำกันดูนะคะ